สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ก็มาดูอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับ คอนเทนต์ ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ครับว่างๆวันนี้ว่างพอดี แต่นี้เป็นเทคนิคของผมนะครับ เทคนิคการตัดเหล็กด้วยไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์แบบมือกดนะครับ หลายคนจะชอบกดลงไปเลยครับ แต่ว่า ก็ได้ครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ตรงนะครับ มันอาจจะเฉียงหรือว่าตามแรงกดของเราแต่เทคนิคของผมนะครับ เทคนิคของผมคือ ไม่ต้องกดนะครับ กดช้าๆครับ เฮ้ยกดกดครับแต่กดช้าๆ พร้อมกับดึงดึงน้ำหนักมาข้างหลังถ่วงน้ำหนักมาข้างหลังนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ่วงน้ำหนักมาข้างข้างหลัง แล้วค่อยๆกดลงนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องรีบมันนะไม่ต้องเร่งมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ามาดูครับ นี่ครับ มันจะได้ฉากพอดีครับ ดูชิ้นงานของเราก็จะได้ฉากพอดีครับ จะได้ฉากจะได้องศาพอดี ประมาณนี้เนาะ เอาใส่ละพอดี มันจะได้องศาพอดี มันจะไม่เบี้ยวไม่โค้งไม่งอนะครับ แต่ถ้าเรากดกดลงเลยทิ้งน้ำหนักลงครั้งเดียว ไม่ดึงกลับหลัง นิดนึง มันอาจจะ เบี้ยวได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของผมครับ เทคนิคการตัดเหล็กด้วยไฟเบอร์ ครับ ก็ ให้พี่น้องนำไปปรับปรุงแก้ไขของตัวเองก็ได้ครับ ไม่มีว่าครับ ไม่ได้ ไม่ได้แพงวิชาครับ แบ่งๆครับ คอมเมนต์ติชมมาได้นะครับ ไม่ได้ทำงานครับ สวัสดีครับ